สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Master First นะครับผมและตอนนี้พวกเราอยู่ในเกม Free Fire Max กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น หนึ่ง วี หนึ่ง iPhone นะครับผมก็คือแบบนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้ iPhone นะครับผมใช้ Android นะ แต่ผมก็จะมาเล่นแบบนี้แหละเออโอเคครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับผมถ้าใครกดแล้วก็เข้าไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขออนุญาตแต่งตัวกันเลยแล้วกันนะฮะเออเดี๋ยวผมจะแต่งตัวเป็นอะไรอะไรดี เดี๋ยวหาแป๊บอ่าแต่งตัวเสร็จแล้วก็มาเอาปืนเลยแล้วกันนะเอาปืนนี้แล้วกันเนาะแล้วก็อันนี้นะเฮ้ยใครมาวะเฮ้ยมีคนมาวะอย่าพึ่งสิพี่โอเคมาอ่ะพี่ชายมาดิอ้าวอะไรวะเนี่ยอ่ะมาใหม่มาขอเล่นตึงๆเลยแล้วกันนะแต่ไม่รู้จะตึงได้หรือเปล่านะเอออาจจะไม่ตึงมากครับแต่ว่าก็พอเล่นได้นะ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้โหเนี่ยตึงไหมล่ะเอาใหม่ขอโทษขออีกรอบนึงมาโอ้โหเกือบโดนหัวเมื่อกี้เอาเรื่องมามามาเดี๋ยวเราเล่นระยะไกลนะระยะไกลเราอาจจะสู้ไม่ได้นะฮะเหมือนเขาแม่นกว่านะเอออ่าเกือบยิงเลยไงอะไรล่ะครับอยู่ไหนวะอยู่ที่เดิมเหรอโอเคลองดันไปนะฮะแป๊บหนึ่งโอเคเจอละอาจจะไม่ตึงนะก็โอ้โหเอาเอาคนนี้เอาเรื่องนะครับอืมเรียบร้อยสวยขอตึงๆอื้อเอออหย่างวะไม่มีลดความเร็วนะเออเขาเล่นระยะไกลนะครับเอาอันแล้วเมื่อกี้ตั้งไอวอลไม่ติดวัตเฮลคือกดปุ่มแล้วนี่หรือว่าเน็ตปิงวะโอเคมาใหม่แล้วกันนะอืมมามามาผมหัวร้อนเร็วแล้วตอนนี้เออหัวร้อนหัวร้อนแต่ก็ยิงไม่โดนเหมือนเดิมฮิวมาพี่เล่นอะไรมาไหมก็คือพี่เขาก็ยืนรอแบบผมอะเออเอายังไงพี่ชายยังไงพี่ชายเล่นไหมพี่ชายเล่นไหมอ่ามีคนเปิดเปิด airdrop นะโดนไปสี่สิบสามแล้วโดนลดความเร็วด้วยประเทศ โอเคได้อยู่ มาปุ๊บแล้วก็ ซัดเลยซัดไม่โดนด้วยประเด็น โอ้โหหวานเจี๊ยบอะไรวะ โอเคไม่มาทางนี้ก็มาทางนู้นนะโอเค เออแล้วก็ลืมบอกนะผู้ชม ตอนนี้คือเราอยู่เซิร์ฟอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งก็อาจจะตึงเล็กน้อยนะเออ โดนไปเจ็บเจ็บ เจ็บอู้ ใจเย็นพี่ชาย ใจเย็นพี่ชาย ใจเย็นพี่ชายอุ้ยอุ้ยโหเอวอไม่ติดน่าจะปิงนะฮะ เหลืองเลยเมื่อกี้ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ คลิปนี้ยาวนะอุ้ยอุ้ย ใครวะนะ ไปเลยไปอุ้ยไอวอไม่ติดอีก ไอวอไม่ติดด้วย ไอวอไม่ติดด้วย ไอวอไม่ติดด้วยครับ ยังไง อย่างไงโอ้โหล็อกล็อกเท้าด้วยประเด็น ล็อกทำไมละเท้าโอ้ เดี๋ยวปื๊บแป๊บนึง ปักโอ้ไม่โดน โดนยากโดนเย็นเนี่ย จะเอ๋ฮันนี่ นั่งทำไมเบบีนั่งทำไมนั่งทำไม ไม่โดนโอ้โห โอ้โห วางไอ้บอลยังไม่ตรงอ่ะทีเรา ตึงนะเออตึงนะเนี่ยตึงเนี่ย ตึงนะเนี่ยโอ้โหลากไม่โดนเลยครับตัวนี้โคตรตึง ลากไม่โดนเลยสักสักอันอ่ะโอ้ย ยังไง โหไปทางนู้นเนาะ ชึบไม่โดนไม่เป็นไร ไม่โดนไม่เป็นไรวางดักไปเลย วางดักหน้าไปเลยไงเป็นไงห้ามแพ้นะเพราะว่าถ้าแพ้เราคือเราจะเสียเปรียบมากนะครับ ถ้าแพ้คือเราจะเสียเปรียบโคตรเลยนะ โอเคไม่โดนระยะไกลเราไม่ค่อยโดนยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่เขาอะยิงโดนแน่นอน ต้อง safe safe หน่อยอู้ใจเย็นดี ต้อง safe safe หน่อยนะเออ เฮ้ยโอ้โหแล้วเขาเปิด แล้วเขาเปิดแล้วก็ลดความเร็วเรา โอเคไม่เป็นไรวางไอ้ wall ไปก่อน ก็เปิดมา หวัดดีพี่ใหญ่ หวัดดีพี่ชายโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไร ก็ปึ๊บ ปึ๊บ ลากตรงไม่ได้ลากตรงก็ไม่ได้อีกโอ้โห แป๊บพันยาก่อนนะฮะ โอเค มาครับรอบที่หกนะ คืออันนี้ผมเล่นเซิร์ฟอินโดแล้วมันอันนั้นนะท่านผู้ชม ก็คือไม่มีตัวตัวตึงๆนะเออมีแต่ตัวที่เขาแจกมานะ ปึ๊บยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับอืมยังไงผมดักเลยตัวนี้ ออกมาปึ๊บก็โดนไหมไม่โดนนะ ปุ๊บโอ้โหไม่ได้ว่ะ ยังไงครับผมอ้อมมานะ เอาหายขี่วางก่อน โอ้โหโอ้โหระยะประชิดเลย ระยะประชิดเลยท่านผู้ชมโอ้โห ดีเสิร์ตไปดีเสิร์ตไปโอ้โหล้างไม่ขึ้นอีกโอ้โหปวดหัวเลย ไปครับฟิกออกโอเค อืม ยังไงล่ะยังไงล่ะยังไงล่ะพี่ชายยังไงพี่ชาย ยังไงล่ะพี่ชายโอ้โหหัวแตกยังไง วาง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  เฮ้ย โหปิงปิงดูปิง ห้าร้อยโอ้โหเอาเรื่อง เดี๋ยวรอให้ปิงขาวก่อนโอเค ขาวแล้วเจอกันขาวแล้วเจอกัน ขาวแล้วเจอกันอุ้ยโอ้โหทำไมนะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นแบบไม่มีไอวอลนะเพราะว่าเขาก็เล่นแบบไม่มีไอวอลนะ ชึบเป็นไงสเต็ปพิวไงสเต็ปพิวไงครับ สเต็ปพิวอุ้ยอุ้ย เขาเล่นมึงไงวะอุ้ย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 เบรกก่อนเบรกก่อน เบรกก่อนไม่รู้ วิ่งออกมาโอเควิ่งออกมา เดี๋ยวขออนุญาตซื้อหมวกก่อนนะฮะ โอเค ก็วิ่งออกมา ก็เหมือนเดิมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่เกือบโดนยิงหัว โอเค อย่างไงพี่ชาย อย่างไงพี่ชาย ยิงไม่โดนละสิ ยิงไม่โดนละสิพี่ชาย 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 ยิงไม่โดนละสิพี่ชายอุ้ยนิ่งนิ่งนิ่งแล้วนิ่งแล้วโอ้ นิ่งแล้วอุ้ยลูกซองอ่ะลูกซองอ่ะลูกซองเหรอออกก่อน มาก่อนมาก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคอู้หูเดี๋ยวเดี๋ยวโหเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องปิดเลยปิดเลย ตอนนี้คือต้องปิดนะเออคือไม่มีหมวกนะตอนนี้ หมวกไม่มีแล้วนะครับ โอ้โห สโลจังเราอะ สโลจัง สโลจัง สโลจัง
A few moments later.
สโลจังพี่ชาย ยังไง ลูกซองอีกแล้วลูกซองอีกแล้วก็ต้องระยะไกลสิอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้วัวก่อนโอ้ยเลือดร้อยอ้าว